ค่ะ โอเคยัง
โอเคค่ะ
อันนี้อาชินะคะเริ่มไตตันก็ยังอยู่นิ่งๆนะคะ ส่วนอาชินะคะดูอาชินะ อาชิก็อยู่นิ่งครับ นิ่งนิ่งนิ่งได้แป๊บหนึ่งไปแล้วครับ ไปแล้วครับอาชิส่วนบางนั้นยังอยู่หม่องเก่า อันนี้เอามากลับมาที่เดิม เออ เออ เออเดี๋ยวดูตีนมันนะครับ ดูดิดูคนนั้นเขายังอยู่ที่เดิม ได้ว่าจะไปไหนนะเห็นเนาะ เนี่ยว่าคีดื้ออ่ะกลับมาอยู่ที่เดิม3 ครั้งแล้วนะครับ3 ครั้งแล้วอ่ะ4 ครั้งแล้วครับ เนี่ยเห็นไหมตั้นเขาก็อยู่เฉยๆดูบอกนี่หมุน8 รอบแล้ว นี่ เราอุ้มใครจะเมื่อยก็กัน บางทีทั้งอ้วนทั้งดิ้น อ่ะทั้งอ้วนทั้งดิ้น น่ะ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  น่ะน่ะน่ะนี่งงเลยน้องนั่งงงๆเลยนะเนาะ เฮ้ยเอาอุ้มให้มันเรียบร้อยเอาอุ้มให้มันเรียบร้อยเหมือนเขาอยู่เหมือนเขานี่อยู่เหมือนเขานี่อยู่เหมือนเขาอยู่เหมือนเขา อยู่เหมือนเขา โอ้ หายเร็วหายเร็ว